พี่น้องจ๋าสวัสดีสุขุสุคนเด้อพี่น้องจ๋ามื้อนี้ก็เลาะหนทางคือเก่าพี่น้อง หอมจะได้จะมังอ่อนอวยสวยงามโพดงามโพพี่น้องเอ้ยต้นใหญ่ลำใหญ่คักพี่น้องเอ้ยลาวมันอีกแล้วพี่น้อง มาพ่อละบ่ได้เด้พี่น้องข่อยต้องลาวมันอยู่เลาะหนทางเลาะหนทางนี่บ่มีอันหมาเหี่ยวดอกเพราะเพราะว่าหนทางมันสูงพี่น้องรถก็แล่น หนทางนี่มันสูงมากเลยอู้ยจะแม่นลำใหญ่คือจังหอมบ้านเฮาเลยพี่น้องจ๋าเนี่ย เออ พุ่นน่ะรถอันเขาไปตีกอล์ฟเนาะพี่น้องนี่หอมแม่พี่น้องมันอ้วนอ่อนอวยช่วยพี่น้องข่อยเหลือใจเด้พี่น้องเอ้ย เออเออเออพี่น้องนั่นตี้แหละพี่น้องลาวมันก็ไปนั่นละคนไทยไปอยู่หมองใดของเขาจังสี่ละพี่น้อง คนฝรั่งเขาบ่กินบ่พี่น้องพี่น้องของมึงเนี่ยล่อมมันบักใหญ่นึงพี่น้องเอ้ยข่อยก็จัดการมันโลดพ่อใหญ่ไปนั่งไปนั่งถ่าอยู่พุ่นพี่น้องจ้าพุ่นพุ่นก็สร้างเพิ่นข่อยสิลาวหอมให้มันหมดนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยข่อยมายามใดข่อยก็เหลือใจ แต่หมองนี้มันโพดพี่น้องมันหลายเกินไหมพี่น้องเอ้ยเอาเอามาเก็บน้ำกันพี่น้องอย่าเว้าหลายพี่น้องป๊าดพี่น้องลำไยเขาอ่อนอวยสวยหวานหวานเอาไปต้มเอาไปลวกนี่จะมาหวานคักที่พี่น้องอือเก็บพี่น้องอือ พี่น้องจ๋าขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อพี่น้องที่เขามารับชมรับฟังซุปตามโนคือเก่านั่นล่ะพี่น้อง มอบความสุขความบันเทิงให้พี่น้องเออเบิ่งเบิ่งเบิ่งน้ำกันพี่น้อง มันก็คือหอมบ้านเฮาล่ะพี่น้องหักเอาหักเอาพี่น้องอือฝรั่งเขาบ่กินดอกคนไทยนั่นล่ะกินอือผักหญ้านี่กินหมดก็ยังว่าฝรั่งอันคนไทยเฮานี่ไปอยู่หม้องใดจะมาจังกินจังบ่ <laughs> คักเนาะพี่น้องจะว่าบ่อือฝรั่งเขาก็นั่งยิ้มเปื่อยเปื่อยเออพวกนี้มาเฮ็ดอีหยังเขาก็สิว่าแล้วเนาะจ้าเจ้าว่าบ่พี่น้องอืมกระสร้างกระสร้างบาดพี่น้องเจ้าเบิ่งต้นนี้เตี้ยพี่น้องลำใหญ่ใหญ่พี่น้องจ๋าพุ่นเนี่ยทื่นมันโลดพี่น้องบาดอ่อนอ้อยสวยหัก ฟังเสียง บ่น่ะเกาะเกาะโลดว่าซั่น <laughs> ว้ายข่อยถือใจพี่น้องมองข่อยอยู่นี่มีเหล้าตาแตกอยู่ผู้เดียวพี่น้องเอ้ยอืมจังซั่นติพี่น้องกะภูมิใจอยู่ที่ได้อยู่ผู้เดียวหมองนี่พี่น้องบ่มีคนญาติเก็บผักพี่น้องเอ้ยอืมจังแม่นพี่น้องข่อยสิเก็บไปไว้หลายๆคนดอกอืมข่อยขี้คร้านมาใหม่นี่พี่น้อง <laughs> จังว่ามันย่างเมื่อยเด้พี่น้องขึ้นขึ้นทางเขาทางหยังจังซี่เจียปุงเตี้ยสั้นทีลี่พุ่นน่ะพุ่นน่ะเออ อันอันตั้งพี่ก็สั้นทีลี่พุ่นพ่อใหญ่พุ่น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  พุ่นเพิ่นนั่งเปยเปยเพิ่น ปาดข่อยอ่อนซ้อนข่อยมาถือกหม่องมันแหละพี่น้องเอ้ยปีหน้าข่อยสิมาลาวมันใหม่ปีนี้ข่อยก็สิทื่นมันไปก่อนพี่น้องเอาเอาพี่น้องพี่น้องเจ้าหนวกหูบ่พี่น้องข่อยเว้าดัง <laughs> ข่อยก็เว้าจักซี่ล่ะพี่น้องข่อยอยากให้หมู่เจ้าเบิ่งคนบ้านเฮาล่ะพี่น้องเบิ่งล่ะพี่น้อง อืมอืมอันคือต้นหอมบ้านเฮาบ่ได้พี่น้องพี่น้องเจ้าเบิ่งเจ้พี่น้องอ่อนอวยสวยดอกหอม อันที่แรกข่อยว่ากระเทียมมันบ่แม่นดอก กินไปกินมามันหวานอ่อนอวยสวยคือดอกหอมเออข่อยก็เอิ้นดอกหอมแล้วเอ้าเอาจังได๋ก็สร้างปาดพี่น้องเอ้ยมันคืออ่อนอวยสวยแท้ลาวมันอย่าเว้าหลายพี่น้อง อืม จัดการเลยพี่น้องบ่มีคนเห็นเฮาดอก รถแล่นผ่านก็สร้างพี่น้องข่อยก็สิเด็ดเด็ดเด็ดให้มันปงใหม่เนาะพี่น้องเนาะ มันก็สิปงขึ้นมาอยู่แล้วข่อยคิดว่าปาดหม่องเดียวนี่ก็เอาบ่หมดเบิ่งพี่น้องเต็มกำมือ อืมข่อยเสียดายเนาะคันเอาไว้มันก็สิเฒ่าอืม เก็บมันไปโหลดพี่น้อง บ่มีคนกินน้ำเฮาดอกฝรั่ง มีแต่เหล้าตาแตกอยู่นี่ผู้เดียวอืม ปาดลำนี่ไม่ใหญ่ครับพี่น้องเอ้ยปาดข่อยอ่อนเอ้ยนั่นหักเปาะเปาะไหมพี่น้องหวานหวานไหมพี่น้องข่อยกินแล้วข่อยติดใจอืมเอาไปคั้นส้มคั้นหยังก็ได้พี่น้องลำนี้จะไม่ใหญ่แฮงพี่น้องเบิ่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 งพี่น้อง อ่อนอวยสวยจ้ะ โอ้ยปวดโพดเนาะพี่น้องเนาะ ปาดพี่น้องเอ้ยปาดข่อยจะงึดข่อยเลยนายมาพอมองมันอีหลีตัวนี่หอบใส่นี่ล่ะ เก็บตัว เอ้ยมักสตรอเบอรี่ก็หลายพี่น้อง อืม จังซี่ล่ะพี่น้องเมืองฝรั่งน่ะมันเป็นจังซี่เด้พี่น้องอันอีหยังเป็นก็เป็นคือกันหมดตายกะอย่าว่าแทนอีกฟีนขนบเรา พ่อใหญ่เอิ้นแหมหึ หึน่ะหมาเห่าบ่บัดนี้ หมาไล่กัดดากซะล่ะ เฮ้ย คนเก็บพอมีก็เอิ้นเนาะ คนก็เสียสะอ่อนเนาะพี่น้องเอ้าบาดพี่น้องข่อยสะอ่อนมันงามแฮงข่อยบ่ปล่อยให้หลุดมือเด็ดขาดพุ่นน่ะ อ่อนอวยสวยฮักเปาะเปาะเปาะพี่น้องเลาะหนทางหมาบ่เหี่ยวหม่องนี้หมาขึ้นบ่ได้เพราะว่ามันเมื่อยอืมมันสูง อืมๆพี่น้องไปไปไปโอเคเนาะพี่น้องซ้ำนี่แหละพี่น้องกะอันจังแม่นมันหลายอ่อนอวยสวยบาด